สวัสดีครับ FC ช่องครูลำใยพระสมเด็จ วันนี้เราอยู่สนามบินดอนเมืองครับ ตรวจสอบ ขณะนี้สนามบินดอนเมืองก็ตั้งแถวที่ 1 แล้วครับ นะครับ ตั้งแถวที่ 1 ต่อไปก็แถวที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ก็ใช้เวลารอนานพอสมควรครับ เรียกว่า 2-3 ชั่วโมง อย่างน้อยนะครับ ไม่ได้เรียกว่ารถเยอะครับช่วงนี้ตั้งแต่แอปเข้ามา ส่วนมากผู้โดยสารก็ไปใช้แอปหมดครับ นั่งรถไฟสีแดง มีรถไฟฟ้า มีแอปให้เลือกนะครับ ราคาถูกกว่ามิเตอร์อีกครับ นี่ครับ อันนี้เราอยู่สนามบินดอนเมืองตั้งแถวที่ 1 แล้วครับ นี่ครับ ตอนนี้แถวที่ 1 เริ่มตั้งแถวที่ 1 ครับ เดี๋ยวก็จะปล่อยขึ้นมาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ข้างล่างก็เต็มลานแล้วครับ เรียกว่าใช้เวลานานพอสมควร เข้ามาตั้งแต่ตี 5 ก็ได้ออก 7 โมงกว่าครับ 2 ชั่วโมงกว่าได้ออก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ